ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ จะดึงผ้าปิดให้ ไล่ตามลูกค้าค่อยดึงขึ้นมา ผ้าดึงตามนะคะ อย่าปล่อยให้ลูกค้า
เขินรักแร้อะไรเงี้ย
เออเกิดรักแร้เนาะ โอเค อ่ะ ชูมาปิด กำให้เต็มข้อมือ อย่าล็อกแบบนี้ ห้ามทำแบบนี้ ให้จับแบบนี้ อ่ะ ดึง ไม่มีแรง ดันค่ะ ดึง สามวิ โอเค วนเข้า หนึ่ง สอง สาม
ออกกำลังกาย
วนออก หนึ่ง สอง สาม ดึงให้ตึง
ตื่นแน่ละถ้าหลับ
กดลง เล็กน้อยเขย่า
นี่ตื่นแน่
อ่ะ ประสานมือกันไว้ที่เนินอกแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ประคองลูกค้าลุกขึ้นนั่ง
อุ้ย
แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดข้างหลังให้เมื่อวาน อ่ะ มาใครทำผ้าเช็ดข้างหลัง
อ้าวร้อนมาก
เออ
ใช้เลย ใช้เลย
ใจเย็นนะ
อืม
หนูยังอยากได้เงินเดือนอยู่
อื
เออ
ม
ผ้าร้อนนะคะ ร้อนไหมคะ
ได้ไม่ร้อน
คุมถึงคอท้ายทอยเลยค่ะ คุมถึงข้างบนเลย เพราะเดี๋ยวเรานวดคอด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละนิ้วโป้งบี้บี้บี้ค่ะ นิ้วโป้งนวดบี้ เอ่อไล่จุดลงมาบี้ให้สบายใจ
เอาให้ได้ทิปนะ
กะว่าได้แล้วแหละ ห้าร้อยวันเนี้ย
เอาให้ได้ทิปเลยนะเฟิร์น
อ่า แล้วก็นวดเออ
ปัง
ฟัง
ไล่ลงมา เออ เตียงเราจะขึ้นฝั่งไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดนะคะ เออ ถ้าเราอยู่อย่างนี้แล้วเราไม่ถนัดรู้สึกว่าเอวมันเอี้ยวไปก็หาวิธียืนค่ะ หาจุดยืนของเรา
หมูสับ
ขยี้ขยี้แล้วก็สับหมู ค่ะ แล้วก็
อืม
ห่อไข่
อืม
อืม